สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มาพบมาพ้อกันเพราะตั้งแต่ตะเวนพอผู้ภูเนี่ยมื้อนี้ มาแต่เช้ามาแต่ดึกมื้อนี้ ไปพ้นกับขับรถมาหัวก็สิมาฮอด <laughs> เออหัวฮอดวงหนึ่งหั่น มาบ่ทันแต่แม็กนี่ฟ้าวสาวงานยังไงเลยนี่ก็ได้อือตื่นมาเฮ็ดงานแต่ตีห้าซั่นว่า ย่านบ่แล้วให้เพิ่นอืมนี่พี่น้อง นี่ครับกับตู้ซับ อืมดอกสิบนิ้วครับนี่ ของ Toyota Revo rocco นี่นะครับเนี่ย ดอกเตอร์ดิ่งกับย่างสวนไปสวนมาอยู่นี่แหละอืม มาแล้วแต่เช้าแล้ว ดอกเตอร์ดิ่งก็ได้ นี่ครับ กำลังขัดครับนี่ขัดแต่งเดี๋ยวก็จะได้หุ้มนอกหุ้มหนังครับอ่าขัดหยังขัดนั่นขัดนี่นี่ปีกข้างปีกหยังก็กำลังจะเก็บครับ หุ้มหนังแล้วก็ขึ้นติดตั้งแค่นั้นครับมื้อนี้จบอืมปิดงานตั้งแต่เว้นแล้วว่าสองโมงเช้าปิดงานแล้วแล้วว่า <laughs> นี่ครับอืมทำการทำงานเช้านี่อืม
ในรถ
ปล่อยพ้นก็เตรียมงานตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะมา จนฮอดมื้อเช้า นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งในรถว่าจังไดเนี่ย นี่ครับ Toyota Revo rocco นี่ครับ ทุกอย่าง ก็สิกองขยะเนี่ยใส่ นี่ครับ ระบบทุกอย่างเสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวแต่แค่เอาตู้ขึ้นมาติดตั้งแล้วก็ใส่ ดอกใส่หยังครับนี่ สายซับครับนี่ ดึงไว้แล้วเรียบร้อยครับสายทรงสายซับครับนี่ สายซับ ทุกอย่างเตรียมไว้เบิดแล้วใส่ไว้เบิดแล้วครับเดี๋ยวแต่เอาตู้ขึ้นมาติดตั้งแล้วก็ใส่ดอกซื้อขันติดแล้วจบครับระบบทุกอย่างเสร็จไปเบิดแล้วครับ ดอกกลางลงกลางแหลมใส่แล้วเบิดแล้วครับนี่ครับเบิ่งกันยามเว้นครับนี่ อันนี้เป็นดอกกลางแหลมของไอ้ เอ คิว ด้วยครับของไรหกนิ้วแล้วครับอันนี้เป็นแหลม แหลมกับติดไว้กลางเลยครับนี่เป็นแหลมไอ้ดอกน้อยๆของไอ้ นี่ครับติดไว้กลางเลย ข้างหน้าก็เป็นดอกหกนิ้วกันนะครับเป็นของพวกคอนครับตัวนี้เป็นของพวกคอนของเก่าเพิ่น เออนี่จุดพวกคอน ของเก่าเพิ่นมีแหลมมีกลางแหลมครับแล้วก็มี network ในโตครับตัวนี้ของพวกคอน ติดไว้ครับอันนี้เป็นติดมาจากเก่าแล้ว อ่าแต่ว่าเกิดมาจูนเสียงเข้ากันเซตระบบเข้ากันให้มันเข้ากันครับปีกับของเพิ่นครับ อ่าหน้าจงหน้าจอถอดออกมาใส่แล้วเรียบร้อย เดินสายเดินระบบฟืนระบบไฟ เรียบร้อยแล้วครับนี่ อันนี้ power ครับ อ่า sub ครับนี่เป็นของ เอ คิว นะครับนี่ power ครับ sub ของ เอ คิว นี่ครับ เดินระบบไว้แล้วเรียบร้อยครับสายลำปอกสายลำโพง power สาย รีโมงรีโมทใส่แล้วเรียบร้อยครับนี่ สายกาวสายไฟครับนี่สายขวานี่ครับ สายสัญญาณเรียบร้อยต่อแล้วครับ ทุกอย่างตูดปงตูดปี เข้าวัดแล้วครับนี่ครับ ระบบไฟระบบไฟแลนแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวได้แค่ตู้ขึ้นที่ตั้งกันซื้อทั้งคุณกับ power ครับกลางแหลมกับเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวก็สิทำความสะอาดอหย่างเฮ็ดตู้ข้างหลังแล้วก็ขึ้นติดตั้งให้เพิ่น เพื่อ ความเรียบร้อย ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าคลีนนิ่งให้เพิ่น ทำความสะอาดดูดปอกดูดฝุ่นรูปเสร็จให้มันเรียบร้อยก็สิได้ เปิดเพลงให้พี่น้องฟัง กับการติดตั้งเครื่องเสียงครับครับทีมงานแอบดังครับผู้สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าเบื้องในข้างล่างคลิปได้ครับ เขียนเข้ามาแอบดังนั่นแหละโทรสอบถามได้เลยครับ สำหรับงานเชียงเสียงเนาะเพื่ออยากมาเรียนน้ำกันนี่ครับข้างหลังผมที่เห็นนะอุโบสถวัดขวัญศาสตร์ครับ พิมพ์เข้ามาร้านแอบดังใน Google Maps ก็ได้หรือสิพิมพ์เข้ามาวัดขวัญศาสตร์ก็ได้ครับทางเขาหมู่บ้านครับพฤกษายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งครับอยู่ตรงข้ามกับ อุโบสถวัดขวัญศาสตร์เลยครับ ทางเขา เลี้ยวซ้ายเปิดเข้ามาก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงเออเลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวซ้ายซอยเดียวครับหมู่บ้านนี้มีซอยเดียวครับท้ายซอยครับเป็นร้านแอบดังครับ นี่มื้อนี้เดี๋ยว นะ ผมมาพอกันเลย กำลังดำเนินงาน นี่ครับตู้ก็ได้เริ่มแล้วทำความ สะอาดอยู่กำลังขัดครับกัดละขัดเลยสิได้หุ้มหนังครับเดี๋ยวสิได้โป้เก็บอีกจังน้อยหนึ่งว่าหม่องไหนมันเป็นหยังกะสิได้แต่งทีหนึ่งครับปีกคงปีกข้างนี่ครับ นี่กับการทำงานให้รายละเอียด อืมรายละเอียดครบๆโอเค นี่ครับ ขัดแต่งหมอกแต่งมุมครับเนี่ยเขาลบเลี่ยมลบหยังให้มันดีๆเนียบๆครับเนี่ย ทุกหม่องทุกบอนต้องเฮ็ดให้มันละเอียดครับ เวลาเฮ็ดงานออกมามันสิได้สวยๆงามๆอืมพี่น้อง อืมนี่ ต้องขัดไป ขัดแต่งน้ำมุมน้ำหยังครับ อันนี้กระดิ่งเราขัดโดยรวมดอกเนี่ย เดี๋ยวสิขัดแล้วบัดนี้ก็ต้องเน้นจุดอีกทีนึงว่าจุดใดมันแบบใดแบบใดครับต้องขัดแต่งให้ความละเอียดเรียบร้อย นี่คือการทำงานครับ ทุกหม่องทุกบอนต้องให้มันละเอียดคำคำลูบๆเรื่อยๆอยู่นี่แหละพี่น้องอืม ต้องเฮ็ดให้มันเนียบๆสมกับที่ว่าเพิ่นอยากมาเฮ็ดกับเฮาต้องเฮ็ดให้มันดีๆพี่น้อง ให้เพิ่นได้ ไว้เนื้อเชื่อใจที่ได้มาติดตั้งกับเครื่องเสียงกับทีมงานของเฮาครับนี่ ทุกหม่องทุกบ่อนต้องเฮ็ดให้มันละเอียดยิบ พลาดน้อยเดียวก็บ่สวยบ่งามล่ะต้องเฮ็ดให้มันสวยๆงามๆครับ หม่องไหนดีบ่ดีต้องเสริมต้องเติมต้องแต่งครับ นิดเดียวน้อยเดียวก็บ่ปล่อยครับนี่ การทำงานของทีมงานของเฮา ด้วยความละเอียดละออ นิ้วสิหวนสร้างมัน ขอให้งานออกมาดี <laughs> เออหวนมันแล้วตะดิ่งแล้วว่ายังว่าแล้วว่าเฮ็ดอีกห้าปีมือเป็นโดเรมอนแท้แล้วว่าบ่มีนิ้วแล้วว่า <laughs> นี่ครับ เก็บรายละเอียดทุกหม่องทุกบ่อน นี่เขาว่าฉายาเฮ็ดปลิ้นเลียไว้เพิ่นว่า เรียบปิด ครับต้องเติมต้องเติมครับจังซี่ครับนิดๆน้อยๆก็ต้องโป้ครับโป้เก็บให้มันเข้ากับไอ้บอดี้รถครับเนี่ย ต้องขัดต้องแต่ง เวลาขึ้นไปแล้วมันขาดแล้วก็ต้องมาเติมครับนี่เติมจนกว่าสิได้เฮ็ดจนกว่าสิดี จังค่อยสิได้ความสวยงาม บ่แม่นว่าเฮ็ดไปพอแล้วๆครับนี่ก็นี่คือเฮ็ดแบบให้มัน เนียบ ให้คุ้มค่ากับเงินเพิ่นสิซื้อครับ การทำงานของทีมงานของเขาครับบ่มาเสร็จขึ้นมาเพื่อที่ถ่ายทำครับอันนี้เฮ็ดอีหลีครับ ผู้เจ้าของเพิ่นมานั่งเบิ่งเพิ่นก็สิฮู้สิเห็นครับทีมงานแอบดังของเฮาว่าเฮ็ดงานแบบใดเฮ็ดละเอียดส่ำใด ความละเอียดละออความพิถีพิถันกับการทำงานครับนิดๆน้อยๆก็บ่ได้ครับปล่อยผ่านไปบ่ได้ครับ คันเฮาบ่มักเพิ่นก็สิบ่มักคือกันครับต้องเฮ็ดให้เฮามักแล้วก็เพิ่นต้องมักนำครับ งานจังค่อยสิมีคุณภาพ เสียงดีของก็ต้องงามพร้อมครับ บ่ว่าเสียงดีของบ่งามตู้บ่งามก็บ่บ่ดีดูแล้วสิบ่เวิร์ก <laughs> นี่ครับกับการทำงานของทีมงานแอบดังครับ ทุกขั้นตอน แม่นบ่เพิ่น
ต่อ ต่อ มาจะต่อเนี่ย
มาละทางต่อมาละ
น้องไส้มาละน้องไส้มาละ
รถสั่งต่อมาละ เริ่มมาละ อืม นี่นี่นี่มองสิได้เกียร์สองไหม เวลาไฟพ้น ทายทำอยู่เนี่ยมาขัด กบเสียงน่ะ
เสียงมาเลยเด็
<laughs> เออ นี่มาแล้วสร้างต่อก็มาแล้วนี่ก็ได้มาแล้วนายช่างอืม อืมนี่ครับมากันแต่เช้าเริ่มลุยงานลุยหยังกัน แต่เช้าแต่เด็กอืมเพื่อสิให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งความสวยงามนี่ครับเก็บรายละเอียด เห็นบ่นิดๆหน่อยๆบ่ได้ครับ ต้องหะต้องขูดต้องเกาครับว่าเลขมันสิออกตัวใดงวดเนี่ย <laughs> ถูดีๆบ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่ว่าเฮ็ดงานได้สวยงามถูหาเลข
ดูหาเลข
อืมถูหาเลขแต่ดิ่งยางอ้อมนี่แล้วว่าสามรอบมันจะเป็นตัวใดเป็นตัวใดแล้วว่าเออ
นับน็อตเบิ่งเอาซื้อเอาโลด
อืม <laughs> อืมนี่เราเห็นว่าแล้วว่าโฆษณาเลยแล้วว่าประเภทน็อตนี่เป็นกระตาแล้วว่านับครบบ่แล้วว่านับครบซื้อเรียกรถแล้วว่า
ซื้อรถดิ
<laughs> นับครบจังไดโป้หัวไอ้เบิดเหรอ <laughs> อืม
ผู้ใดนับ ผู้ผู้ใดนับถึกเฮ็ดให้ตู้ให้ฟรีเลยใบหนึ่ง
นั่นเห็นว่าแล้วว่าเพื่อนับถือพยดิ่งที่สามารถลงทุนซื้อตู้ให้ฟรี
นับครบจักโตเอา
ตู้ให้พร้อมเด้
อืมอ่ะโอเค
นี่เอาไปลองเลย
นี่ครับ ก็คือร้องดอกร้องหยางมาแล้วเอาดอกใส่ดอกหยางบ้างมาก่อนครับเพื่อสิได้จอแบบคล้ายๆว่ามากไปก่อนครับนี่ครับเดี๋ยวสิเอาตู้ไปหุ้มหนังครับเนี่ย ต้องรีบเร่งแล้วมื้อนี้บ่ให้เกิน อ่าหกโมงเช้ามื้อนี้ฟังเสียง <laughs> นี่ครับเดี๋ยวหุ้มหนังแล้วก็จะได้ขึ้นติดตั้งแล้วครับอันนี้เร่งด่วนแล้วมื้อนี้ อืมเพราะว่างานฉลองปีใหม่รออยู่อีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย <laughs> นี่ครับ
ขึ้นไปคริสต์มาส
เก็บรายละเอียดเมื่อคืนนี่แฮร์รี่คริสต์มาสไปพ้น
มือมือ
เออ Merry Christmas ว่าซั่นว่าไปพ้นเราผิดว่าถูก มันออกเขียววังไปพ้น นี่ครับ เก็บแต่งเรียบร้อยปะเนี่ยฮะเดี๋ยวจะไปหุ้มหนังแล้วปะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยการทำงานครับต้องเทสทุกระบบ มันเป๊ะๆ อืม นี่ครับสร้างต่อกำลังไว้สายเพื่อสิร้องไอ้เสียงตู้ดิบๆให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า เขาต้องร้องเสียงเทสเสียงก่อนครับกับตู้ดิบครับเพราะว่าคันมีหยังผิดพลาดก็สิได้แก้ไขในตอนนี้ก่อนครับอืมเพื่อสิร้องเสียงตู้ซับ แบบดิบๆก่อนจังหน่อย นี่ครับ กำลังใส่ดอกไว้สายอยู่ เป็นดอก เอ คิว นะครับสิบนิ้วครับแม่เล็กร้อยห้าหกครับ อืม อันนี้ก็ทั้งเป็นทั้งเจ้าของรถเพิ่นจัดมาแล้วครับดอกบ่ว่าสิเป็นดอกกลางแหลมครับ หกนิ้วของ เอ คิว กันแต่ว่าแหลมเป็นของอ่า ไอ้ไอ้สร้างแม็กแหลมเป็นของอีหยังเกาะ
ฮะ
แหลมดอกน้อยเป็นของอีหยังเกาะ
ไป
เนี่ย
แล้วดอกน้อยอย่างเราเรื่องละได้หรอเดี๋ยว ห้องกินเนาะ สแกนสแกน
สแกนแล้วว่าอืมสแกน
แหลมสแกน
คนละครึ่ง คนละเครื่อง <laughs> นี่ครับก็เลยเอาไว้หม่องกลางเพราะว่าแหลมสแกนคนละเครื่องกันว่า
กลางบ่ได้ดอกเอาไว้เสียงจักหน่อยหั่นนะ
อืมเนี่ยเอาไว้กลางลำโพงดอกไอ้ ที่หกหกหกนิ้วครึ่ง
ไปต่อเอาจะไว้เอาจะไว้
อ่ะ
เอาจักสี่โตก็พอเนาะ
นี่ครับกำลังเริ่มขันดอกใส่ครับไอ้ขันดอกใส่นี่ก็คือเป็นร้องก่อนนะครับร้อง
สี่โตบ่
test เสียงก่อน พอตู้เฮานี่ก่อนสิหุ้มหนังก่อนสิหุ้มหยังนี่ต้อง test เสียงก่อนครับ ว่าได้บ่ได้มัน fill หม่องไหนมันอ้าหม่องไหนก็สิได้ฮู้อ่านี่คือการ test ครับ อืม เดี๋ยวสิ test เสียงจักหน่อยก่อนบัดเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องมาลองฟังเบิ่งว่าสิเป็นจังได test เสียง test หยังจักหน่อยตู้ดิบๆครับอืม นี่ เป็นตู้ดอกไอ้ เอ คิว ครับสิบนิ้วครับเมเล็กร้อยห้าหกครับตัวนี้ กับตู้ซับใบแอบดังครับเนี่ยตู้ซับของทั้งแอบดังเฮา อันนี้บ่มีแผงซาวด้วยครับอันนี้เป็นแค่ตู้ซับ ต่างต่อคอยเบิ่งตึ้งๆนี่ดังดีบ่แล้วว่า ดีบ่ดีก็อยู่กับของที่ซื้อมาเลยแล้วว่า <laughs> นี่ครับพร้อมสิร้องเสียงแบบดิบๆให้พี่น้องฟังแล้วอ่าก่อนที่นั่นตู้นี่ ดอกเตอร์ดิ่งเสียบสวิตชิ่งสวิตเชิงแล้ว มาลองเสียงกันครับ
เมื่อรักไร้ค่าจึงหอบช้ำมาที่วัดวายโย นับหลักกิโลมหาวิธีปลดหนี้รักเศร้า ริมหาดกระทิงสนามชัยเขตเมืองฉะเชิงเทรา แผ่นดินนาคาเมืองเก่าที่ใครใครเขาต่างมาขอ พร หลวงพ่อปลดหนี้พระยาชมพูพ่อปู่นาคา เจ้าแสนคำฟ้าใจมีน้ำตา ลูกจึงมาอ้อน แฟนลูกที่คบวันนี้ต้องจบเขามีรักซ้อนนี่ช้ำมาทวงมากรอนหัวใจร้อนร้อนช่ ก้อนน้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเว ลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันล้อนชีวาหลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาหัวใจลูกที กอดรักไม่ได้ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโยเอาใจเข้มแข็งมีแรงใช้ นี่ นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บไม่จางสักที สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ขอบารมี ปลดหนี้น้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเว ลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันล้อนชีวาหลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาหัวใจลูกที กอดรักไม่ได้ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโยเอาใจเข้มแข็งมีแรงใช้นี่ นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บไม่จางสักที สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ช่วยลูกคนนี้ ปลดหนี้น้ำตา